สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงาน เอาอีนี่ การทำงานไปแล้ว วันนี้สุดยอดแล้วนะครับ ช่วงนี้ วันนี้แลงนี่นะครับ เมนูเด็ดนะครับ เนอะ ครับ จะเนี้ย นี่นะครับ เป็นปลาตองนะครับ ปลาพื้นบ้าน <laughs> ปลาตองนะครับ บ้านเฮาฮ้อง จะลาบเหนียวนะครับ ไอ้สมบูรณ์ว่า นี่เสียดายว่าได้ไปเก็บบรรยากาศตอนไปตอดแหกันมาเนาะ นี่สวนไอ้แหม่มนะครับ เนอะ นี่เซียนอุ๋ยกำลังเคาะเกล็ดอยู่นะครับ เหนียวนึก ปลานี่นะครับ ถ้าเป็นปลากายนี่แหมอย่างนะครับ จะมีจุดเนาะ นี่บ้านเฮาฮ้องปลาตอง ปลาเติมนะครับ เดี๋ยวอุ๋ยเคาะเกล็ดแล้วก่อนนะครับ ลาบเหนียวนี่นะครับ สุดเด็ดกับน้ำพริกลาบ รับรองเด็ดแน่นอนนะครับ นี่อุดดี้เป็นฝ่ายเสบียงครับ เตียวซื้อของ <laughs>
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
ถ้าตื้มได้ของเขาครับ <laughs> ใส่ฮะ สองขวด เอามาก้าวันนี้ คนหลายสามคนก้า <laughs> อุ้ย ไอ้พง FC จากเมืองน่าน เปิ้นตั๊กมาว่า ใค่เอาตะไคร้มาตัดผมหื้อ ปะโถอะ <laughs> ไอ้พงเมืองน่านนะครับ <laughs> เด้อ FC นะครับ แล้วใค่ตัดผมหื้ออุ๋ยขนาดว่า <laughs> รำคาญต๋า <laughs> เออ ตัดอยู่ ใจเย็นเนาะ เออ ครับ
มีดน้อยก่อน
บุญจะเลาะ เอาจิ๊นไว้นะครับ นี่นะครับ
ฮะ
ลาบเหนียว
สูตรอีสานนะ นี่ขูดเอาเกล็ดมันออกแล้วก็เราจะเลาะเอาจิ๊น เอาลาบทั้งหนังเลยไง
เอาหนังออกแล้วก็จะลาบตึงดูกตึงหยัง
อ๋อ
ก็บ่รีดอย่างนั้นนะ อ๋อ เพราะว่ามันอันป๋ามันน้อย
ป๋าตัวน้อยเนาะ ถ้ารีด เอาจิ๊นมันออก มันจะตัวน้อย มันจะได้น้อย
ได้น้อย จิ๊นน้อย เดียวกัน
ได้ลาบตึงกระดูกตึงก้างเลยนะครับ
หนังต้มแห ต้มกับหัวมันแห
อุปกรณ์ก็มาถึงละ บางครั้งบางทีนะครับ ยามแลงมาบางทีบ่ได้ฮับสายของใผก็ขอสุมาอภัยนะครับเน้อครับ กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ บ่สะดวกที่จะอู้นะครับเน้อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วอันนี้ลาบไหนเนี่ย
ลาบเหนียว ลาบเหนียว
ลาบเหนียว โอ้ ลองน้ำพริกใหม่
เออ พริกลาบมีอยู่นะครับ สั่งได้นะครับเน้อ เหลือประมาณ 4 กิโลนะครับ ครับ แบบนี้ล้างนะครับ เอาเกล็ดน้อยๆ มันออก มันต้องใช้ฝีมือหน่อย เสียวอยู่ ส่วนหัวเนี่ยเอาต้มนะครับ ครับ
เออ จะไปเอาหม้ออะ คั่วปลานิล
อ๋อ นี่ลาบเนาะ ส่วนนี้เลยนะครับ เอ้า นะครับ เมนูเด็ด โอ้ย หมดหน้าที่แล้วครับ จัดได้ ครับ นี่ขั้นตอนในการลาบนะครับ ตุ๊บหื้อกระดูกก้าง นี่นะจะลาบง่ายหน่อย ครับ ไข่นี่เตรียมไว้เลยนะครับ เนอะ เขาจะลาบ ตอนลาบเขาจะเอาใส่ตวยนะครับ โอ้ ปอนักอ่ะ พอดี เดี๋ยวแรงนี่เนอะ ลิ้นในคอปอนักเลย ใส่สักโบก
ปลาแห้งถึกหนาเดียว
ส่วนนั้นนี่นะครับ หัวป๋านี่ตี้มันเขาลอกออกเนี่ย มันจะมีขี้มันอยู่นะครับ ต้องเอาออกด้วยนะครับเนี่ย นะครับ
มาแล้ว
จะเก็บไปหลังรถก่อน
โอ้ ตะเกียบไปแล้ว มืออ่อนเลย
โอ้โห มันเปิ้นเตื้อจะได้กิ๋นกั๋นเนาะครับ ไปแมคโครเหียเตื้อก็ได้กิ๋นเหียเตื้อครับ แต่บ้านเฮาได้กิ๋นป๋าบ้านเฮาเนี่ยครับ <laughs> ใส่มงใส่หม่อนหมูจักครับ
มาให้ก่อน เอาตัวหนึ่งฟักไงเนาะ
เอาผ้าฮองเขียงแคนหน่อยครับ เขาจะบ่ได้ยินนะครับ
เดี๋ยวนะ ซอย เออ ซอย
และลาบครับ ใส่ผักไผ่ลงไปเลยนะครับ ลาบในสักสามสี่ยอด ได้เนี่ยจะมีใส่ข่าด้วยนะเนาะ นี่ผมใส่ก่ะ ใส่
ครับ ทาเลย
เอาดิเนอะ เสื้อฟ้านะ ปุ๊บ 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 เอาเนาะ หมดหน้าที่แล้วเนาะ <laughs> ขุนลิ้นอย่างเดียวก็นี่ <laughs> มา น้ำเดือดแล้วนะครับ หัวป๋าลงไป ครับ โครงป๋า แล้วป๋านั่นเราไปไหน
ใส่เกียร์
ฮะ
มันจะเละนะ
เอาเลย เออ อ่ะ ตรงนี้ก่อน
เนี่ย เหนียวหน่อย
แต่จังเหงาของพวกนี้นะ ของได้กินยาก กินตุ๊กกินยากแล้วก็กินกันเนี่ยเนอะ โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อนะครับ กินนี่หน้าคิ้วหน้างอก็ยังกินอยู่ อุ้ย นี่กาเนี่ยอะ มักวาซาบิ บรรยากาศกรุงเทพฯ มา 2-3 ปี๋ ให้ได้เข้าไปเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นตลอดนี่ เสี่ยอุ๋ย ไปซ้ำกูนี่ <laughs> คนเล่าเขาลือกัน อยู่ยังลูกเนี่ย ได้จะเกี่ยเข้าเขียนหน้าเพ่งทั้งหัว นี่ครับของแท้ ก็เรียกเข้ากินก๋วยเตี๋ยวมันจ้างไง กินเต้นเกี๊ยวมันจ้าง
เอาก็สองอัน
ซ่อมหมอ โอ้ยเนาะ แต่ละคน
ขนาดกรอบต้องใส่ยากพี่เนาะ
คุยเลย วุฒิ คุยเลย
เล่นเล่นเล่น นี่ขนาด ลาบนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เคี้ยวเต็มปาก ให้สมมุติว่า <laughs> คลุกใส่กั้งสักหน่อย โอ้ อยู่ คุณลิ้นทำหน้าที่แล้วครับตอนนี้นะครับ ห้ามือขาดตกบกพร่อง
ได้เลยครับ
น้ำซุปต้มหัวป๋านี่ ตักไว้สักหน่อยนะครับ ไว้ปรุงลาบครับ เอา อย่างไรมั้ง
มือเก็บมันตก
ไอ้วะน่ะ
น้ำต้มเติมสักหน่อยนะ
ฮะ
น้ำ
พอแล้ว
น้ำพอครับ
เออ เอาละครับ พอละ
ใส่ไปเลย
นี่ เพราะก้อยป๋ามันจะได้ใส่ อันนี้ก็คือก่อนปรุงเลยนะครับ
เนี่ย น้ำเติมเข้ามา น้องแบบนี้ <laughs> คุณตัวเองอะ
อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พวกเกลือป่น รสดงรสดีอย่างนะครับ ใบมะกรูด ใบส้มป่อยไปตวย
นะ นี่นะ
สุดก้อนนี่จะใส่พริกนะครับ จี่ตวย พริกแดง พริกอัน พริกแห้งนะครับ
ลำคนป่วยนะ
อันนี้เหมาะสำหรับอันซดกับลาบป๋านะครับ
จะเซาะทุกอย่างกัน
มาครับ อันนี้ไอ้บุญจะปรุงลาบแล้วครับเนอะ โอ้ ใส่ครกเลยไอ้
ปรุงแบบครก
โอ้ เอา เอา
ลาบอีสาน
ครับ เอา อ่ะ มีหลายแนว แบบหลายแนว อีนี่เหนียวหวานมาแล้วเนาะ
ถ้าเราเคยเห็นนี่ ใส่ครก
นี่แหละสุดยอด
พ่อ เดี๋ยวขนมไปเอ้ย ขนมอะ ผมขอไปส่งใหม่ดีกว่า
เกลือป่น
นี่ กี่บาทก็ 5 บาท
เกลือป่นจะไปนักนะ เกลือนะ
ใส่หลายเค็มหลาย
พอ
พอพักไฟได้บ่นี่
อืม
ใส่
ใส่เนาะ
แล้วลาบใส่แล้วล่ะ
ไปน้อยแล้ว
เดี๋ยวพี่หาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หาคนหาบ้าน
เออ อ่ะไอ้เทียนกับมือกำลังใจไอ้บุญล่ะ <laughs> ปรุงลาบ
เอาใส่ละน้ำส้มตัวเด็ก
ว้าบ่กินหรอก
แต่บ่กินก็บ่กิน
พอผสมไม่ได้นี่
นั่น
ครับ
พอ
อืม
อ๋อ
โอ้10 บาทบ่เคย
ผงนัว อะไรพริกลาบวะเอาพริกใช้พริกป่นหรือพริกลาบพริกลาบไม่กันเนาะ
โอ้ โอ้พักกันนี่ใส่หนีดิ
พริกธรรมดาพริกธรรมดา
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ลาบอีสานนี่บ่มีบ่แค่น
พักไฟใส่หนีดิ
อ๋อ ครับกำลัง
แล้วจะบอก FC ตัวเพราะว่า
ตอนล้วน
ถ้าลาบลาวนี่
ข้าวคั่ว
ครับ
ลาบอีสานเนาะว่าลาบลาวลาวเขาอยู่มันตีคุ้มตาย
อ่า
เออผู้ใดกล่าวว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ตาย มันหลายอย่างเนาะลาบอีสานนี่พอเนาะ
อีสานอีสานแม่น อืม
ลาวเอ้ยยังก็ อีสานเหนืออีสานเหนือมันคนละอย่างเนาะ
อ่า
เดี๋ยวแห่งคนหนึ่งขึ้นแห่งต่ำมันขึ้นเด้อ
อ่าจะได้กินก็คือนี่
เอาค่อย เดี๋ยว
เอออ่ะ
ค่อยกัน ว่าน้ำก่อยใส่ไปจะน้อยนะเพราะว่ามันจะปรุงไว้จะน้อยแล้ว
อ๋อ
ไม่งั้นโคกคือดังเลย้ว่าใช้เอา
โอ เออป้าห้องมาเดี๋ยวเขาจะได้ยิน
หามห้องนะเขาจะได้ยินแต่ฝักแต่ยังไม่ได้ให้ใช้ได้ยินอยู่มันจะมาหลายพี่น้อง
เดี๋ยวมาลุบๆยุ่งเนี่ย ขอ
พอหัวพักไฟใส่หนีนี่ พักไฟใส่หนีเอาดินี่
เออใส่แล้ว
อดเออน้องไม้ใกล้ๆ อืม
เอาเวลากินรสนั่นอะไรแซ่บกินรส พอให้คนนึงขึ้นนะเลย พอต่ำมัน
เราขึ้นเรื่องขึ้นรอ
<coughs> เราขึ้นแล้ว
อืม โอ้ยหมดแล้วกะ
บ่
ฮะ เอออยากขัดแจ้หมดให้หมดเอาไป
เฮ็ดให้เบิ่งสูตร เบิ่งให้สูตรอีสานนะ อีสานก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
คนที่สองตามมาติดๆเออเจ๊เทียนเหรอ เอาก่อนฮะ วันนี้งดโอเค ธรรมดาต้องมีของเส้นเลยนะเจ้าตี
ใส่ยังไงบอกเราอยู่ บอกกว่าบ่
เดี๋ยว
เราเปิดจะเตรียมต้อนรับแฟนคลับกันอยู่
อื
เดี๋ยวแฟนคลับมาแล้วถ้าเบิ่งมันหนาแฟนคลับมันเป็นหนาจังได
ม
เนี่ย
โอ้ตัวก็ต้องเบิ่งนำตัว
เอ้า
มาบ้านนั่งเทียเนาะแม่นบ่
เออ
อืม
ครับ
เออแม่น
เดี๋ยวนี่โอ้มันเริ่มเหนียวแล้วเว้ย
ครับ
ติดคกแล้วติดสากแล้ว
อืม
พ่อก่อน
ใส่อันแรกนะตื้อ
เป็นวัดยังไง
เออ
อืม
เออเดี๋ยว
เนี่ย
นะ
บรรลุนเท่ากันก่อยปลาเข้าบ่ต้องคนเข้ามาใส่โคกดีกว่าเร็ว
ก้อยป่านะ
แมน
อ๋อเออเออเออ
เพราะมันเขาทั้งทุกอย่าง
แม่นบ่
ก้อยป่าสูตร
เลย
มันเขาคือยังตำบักหุ่งนี่
โคกเนาะ เออเออ
แม่นแม่นใครกันมัน
เขาก็รอเลยเลยจบ
โอเค
โอ้เหนียวแท้ว่ะ
สีมันเป็นตุ่มแล้ว
อืม
เหนียวเหรอว่าคนนั้นขึ้นได้นี่ทำไมใส่ท่านไหนใส่กับขวดเลยนี่
อืม
ที่จริงมันเป็นตุ่มขาวๆขึ้นจากนั้นนี่
เดี๋ยวหอมกันท่านไหนใส่
บันทึก
เขามาจาก
<laughs> เล่นอะไรบันทึก
เขามาจากเทศนะ
เด็ดอะนะครับ สูตรนี้
ถ้าตำก็ข้างนั้นดับ ยกทั้งครกขึ้นได้เลย
เนี่ย
มันเหนียวเนาะ แต่เราอยู่
ว่า โอ้ยเลย
เออ
แต่เขาตีน้ำเหนียวติ
ครับ
เออ อ๋อ ให้ตำให้เหนียวเลย
ครับ
นั่นเห็นบ่ล่ะ บ่น้ำใส่แล้วพอแล้ว เดี๋ยวตอนเขาสิ
ไอ้ผมว่ามันจะจางพริกก็ ว่าพริกเผ็ดขนาด
ใส่
ฮะ
พริกข้างในใส่อยู่
อ๋อกะ
เออ
เออ
จางพริกไหนพริกข้างในใส่อยู่
ทำไร
อ๋อ ไป
เออ
โอ้ ก็ได้ที่อยู่ โอ้
ยัง
ลืม ลืม
ใส่อีก
แม่นบ่
โอ้ ธรรมศาสตร์ต้อง
หูฮ้อนเลย พอ
พอ
พอแล้ว ปาดโถ่
ต้องไหว้เทียนพุ่น ไปเทียนบอกพ่อ พ่อ ให้แต่พ่อ บอกพ่อต้องได้เทียนอยู่
อ่ะ อันนี้เอาข้าวคั่วมาใส่ให้นี่ ทั้งคนหนึ่งขึ้นลงมาท่านนี่
พูดละ
ถิ่มคางปลาหัว เอาละ เออ
ไอ้
น้ำใส่ อุ๊ย เป็นปุ๋ยไปแล้ว
อุ้ย เวลามืออ่อนหมด
เข้ากัน
แม่นว่ะ ใส่ทั้งสูตรมัน
อันนี้เอาหอมใส่พร้อมเลย ตำใส่พร้อมกันโลดนะ
หอมผักชี
เออ
ชีใบเลื่อย
ทุกอย่าง หอมเปรย์หอมหยังใส่หมด
มันใส่ใบมะกรูดไง
ใส่มาถึงใบมะกรูดพร้อม
อ๋อ
ใส่หมด ที่มึงมาให้ดึงหูออกได้มาท่านนี่ พอมันเหนียว
เออ สูตรเล็บรุดอันนี้เนาะ
เออ สูตรเล็บรุดเลย เออ
เออ ว่าอย่างนกลงโป่งนี่ มับเม็บ มับเม็บอีก
ชัดครับว่ามากว่า โอ้โห เหนียวเว้ย ดึงก็บ่ขึ้นเลยวะ
มือจึกเลย
เอา ใส่แล้วเนาะ อีเนาะ
เออ เอาละ เอ้ย
จิ้มก่อนกับนี้กะ
จางอยู่ที่
จิ้มเบิ่ง
โอ้ ขาดเกลือหน่อย
ขาดเกลือเว้ย ใส่ 5 บาท ว่าแล้ว
แม่น เกลือใส่น้อยไปน้อยกี่
อันนี้ใส่ 10 บาท
ปลา 10 บาทใบล่างเนาะ
พอละ มันเตะลิ้นเลยวะ น้ำให้ ตำไหม
เอา อันนี้สูตรไผสูตรมันนะครับเนอะ สูตรไอ้สมบูรณ์เปิ้น
พอน้ำมีใส่ พอน้ำมีใส่อีกบ่นี่
แต่เผ็ด เผ็ดได้ละ เออ แต่ว่ามัน
เนาะ
โอ้ ตักน้ำซุปเลย น้ำซุปเออ น้องไม้เนี่ย น้องไม้หิวข้าวแล้ว
เอามาเลยว่ะ
อ๋อ เด็ดแต่ไอ้เฮ้ย
แฟนกลับมาเนี่ย บ้า เราบ่มาเห็นตอนตำครกเลยนะ เลยนะ มันไปตำที่เชียงใหม่ตรงนี้
เออ
ฮะ
ขวดแรกมันได้เนี่ย เล่โลเล่แล้วเก่านี่ นั่นละ ขวดที่สองตัวมาติดๆ ครับ ไวเหมือนโกหก เดี๋ยวจิ้มมากัน ถูกปากเหรอ
แต่ว่า
ถูกปากกับ
มันจาง กลมตา ว่าหั่น เออ เริ่มนัวไป แล้ว ไอ้
หน่อไม้
ขั่วใส่นิดหน่อยบ่
หน่อไม้ จิ้มก่อน
ข้าวคั่ว
นี่ก็ต้มซุป
นะครับ พอแล้วก็ได้
อ่ะไปจาน
เมียว่าแซ่บแล้ว เขาก็ว่าแซ่บเนาะ
พร้อมเสิร์ฟ เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดซ่อนไป
โอ้ย เก็บไว้ดิ ไป
ป้าไป
โอ้ นี่ FC นะครับ มาแอ่วหานะครับ เน้อ ทีมงานเฮานะครับ
มานั่งพี่
พอเราก็อีกลำตัว และอุ้ยเขา อุ้ยกำลังพ้นนะ เออ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ได้แล้วนี่
โอ้
ได้กับคนเดียวอะ
เออ มาคนเดียวครับ
ครับ ไม่เอา
โอ้ นั่ง นั่งครับ เชิญนั่ง นั่ง กำลังนี่ลาบปลากันพอดี ลาบปลาตอง เออ เดี๋ยวจิ้มลาบปลาตองก่อนนะครับ
ข้าวสวยอยู่ป่ะ
กินหมดแล้วครับ
เดี๋ยวใจเย็นเลย วอร์มเครื่องดื่ม เครื่องดื่มกันไง เออ ครับ
โอ้ ได้ไงครับ
เออ เอ้ย เอ้ย ไหนเนี่ย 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 เออ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อน อ่ะ ใจเย็น เดี๋ยวก่อน ครับพี่ ชงเครื่องดื่มมือก่อน <laughs> อุ้ย เปิด
นะ
ครับ เดี๋ยวเฮ้ยแหวกมาแล้วก็มาจิ้มลาบปลาสูตรไอ้สมบูรณ์เลยเหรอ
ได้ครับ ได้มา
เออ นี่นะครับ FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวเจียงฮายกับอยากมาหาทีมงานก็มานะครับ เออ ครับ
ตัดก่อนนะ กำลัง
เหมาะครับ เหมาะ
เออ
อันนั้น
ตัดคอเลยนะ
อีกสักหน่อย แล้วพูดก่อน
แน่
แต่นั่งใกล้เมียบ่ได้นะ เมียจะปาดคอ
มีได้ใกล้ เออ ครอบครัวนะฮะ ในครอบครัวสมบูรณ์กว่านี้นะครับ ดีละ เนี่ย มันจะขางกันละ เหมือนแต่ก่อน ก่อนมันใครดีอยู่บ้านนะไอ้บุญเนาะ เตียวตั้งนอกเมียก็เป็นห่วงนะ คนรอ สมัยหนุ่มๆ เนี่ยถ่ายแบบขายก็ ถ่ายรูปขายก็ ใช่ว่า
พัดก็ถ่ายรูปขายวะ
เออ
ฮะ ใช่นะ เออ เป็นหนุ่มไม่ถ่ายรูปขายวะ พอหน้ายังหมูไม่เอาเลย
ใช่ อันอย่างก็ ของลม ลมอย่างก็
ต้นกระจก ต้นกระจก
ครับ นี่ไอ้แหว่งก็ได้มาจิ้มลาบป๋าเนาะ ลาบปลาตองสูตรไอ้บุญเปิ้นนะครับ
กำเหรอ สักกำเหรอ
เออ ครับ
ครับหมอ
ครับ
นี่ นี่เขาลาบเหนียว
ครับ
กำแป๊ะๆ
ครับ ไอ้แสวงอันลูกอำเภอหยังมาครับ เจียงใหม่นี่
เมืองครับไอ้
อำเภอเมืองเลยครับ
ครับผม
อ๋อ ก็อยู่กับประมาณ เดี๋ยวในห้างไม่ใช่ยาวอยู่เนาะ
ครับ ห่างๆ อยู่เป๋น 10 กิโลครับ
อ๋อ เข้าแม่ริม
บ่ได้มา 2 ปี๋แล้วครับ
อ๋อ ครับ ตั้งแต่
มาแอ่วหากั๋น
ตั้งแต่งานวันเกิดประเสริฐเนาะ
ครับผม ครับ
แม่นแล้วครับ ขอบคุณจะนักนะครับ
ครับ ไอ้ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับผม โอเคครับ วันนี้ขอบคุณสมบูรณ์เขาครับเนอะครับ ทีมงานเขานะครับ ครับ เจ๊เทียนไปละ
เจ๊เทียนละ
วันนี้ได้เข้าลูกสาวนอนบ้านป้านี่
เฮ้ย วันนี้จัดนะ
นี่ไง นี่ไง ตี้นอน สมบูรณ์กันก่อน
นี่ไง
นี่เอาพัดลมมาติดเนาะ โอเค
ฮะ พี่จะนักอะ ผมว่าไหวมา
<laughs>
จัด
หนักคือนอกๆ ครับ
เรียนแล้วเรียนแล้วเนาะ โอเคนะครับ ช่วงนี้เราบ่ได้ออกนอกสถานที่กันนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับ วันก่อนว่าจะไปแล้ว ฝนตกนะครับ เชียงราย เชียงรุ่ง โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนนอกกับทีมงานครับ อย่าลืมนะโอ๋ย
ครับ
ไอ้พงษ์ FC จากเมืองน่านเปิ้นว่าตัดผมให้เนอะ
บ่ตัดมือ บ่ตัดไห้วะ
เดี๋ยวผมมีเนอะวะ เออ ตัด ใช่ ถ้าตัดผมสั้นนี่จะหนุ่มเลยครับ
แม่น แม่น ตัดผมสั้นแล้วก็ย้อมให้หน้อย
เพราะเขาอะ ปัดโทษคุณยัง รู้ว่าใส่อู้เนาะ คุณยังมาดเปรตนี่
เออ ถ้าบ่มียาย้อมก็เดี๋ยวจะเอาอันนั้นยางมะตอยนะครับ <laughs> ย้อม อยู่เมินนี่
อยู่เมินอยู่
ว่าอย่าเอาน้ำมันน่ะ น้ำมันขี้เหล้าอะ
โอเคนะครับ คลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามนะครับ เนี่ยบรรยากาศบ้านๆ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปาไปทางไหนแหมก็คอยติดตามนะ ใครที่ชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเฮาปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ